สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่จังหวัด เอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่ประเทศเบลเยียมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองบรัสเซลส์ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับชีวิตชีวาก็จะเริ่มกันประมาณบ่ายๆของวันเสาร์นะครับยาวไปถึงตอนค่ำๆเลยครับเพราะว่าที่นี่ตอนนี้เนี่ย ฤดูร้อนนะครับมันจะมืดประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะสังเกตว่าไม่มีใครใส่หน้ากากเลยนะครับตอนนี้ เป็นเมืองที่ปลอดหน้ากากแล้วครับผมเบลเยียมนะครับ ผมก็ใส่หน้ากากในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็มีแต่คนมองครับสุดท้ายเราเข้าเมืองตาหลิ่วเราก็ต้องหลิ่วตาตามมาครับ เจอร้านที่เขียนว่าทุกอย่างสามยูโรครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
โบราณมากเลย
เข้าไปดูกัน ทุกอย่างสามยูโร เห็นไหมครับว่ามันคึกคักมากเลยครับ ตอนนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วครับเบลเยียม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ กำลังพาทุกท่านไปที่กรองปลาสนะครับหรือว่า ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Grand Place นะครับก็คือเป็น จัตุรัสนะครับในแต่ละเมืองของยุโรปเนี่ยมักจะมีจัตุรัส ใหญ่ๆกลางเมืองนะครับก็จะเป็นกรองปลาส ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวม ร้านอาหารแล้วก็ พวกช้อปปิ้งต่างๆนะครับ Night Life นะครับ จนกระทั่งถึงค่ำคืนได้เลยครับ เบียร์ที่นี่เขาก็จะแบบมีเป็นช็อตๆสวยๆนะฮะแก้วน่ารักน่ารัก เอาละครับเรามาถึงแล้วครับกลองปลาสนะครับ ก็จะเป็นศูนย์กลางของประเทศเบลเยียมหรือที่ใครๆ เรียกประเทศเบลเยียมว่าเป็นศูนย์กลางของยุโรปนะครับ เวลามีอะไรอีเวนต์ต่างๆเขาก็จะมาเปิดตัว กันที่ เบลเยียมนี่แหละครับวันนี้โชคดีมากเลยครับที่กลองปลาสเนี่ยมีอีเวนต์สำคัญก็คือมี Brussels Jazz Weekend พอดีเลยครับ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังติดตั้ง Brussels Jazz Weekend กันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ดูรอบๆนะครับว่าที่เนี่ยสวยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาจริงๆเลยนะครับ หมุนไปรอบๆ สวยทุกทิศทางนะครับ แล้วก็ทัวร์ไทยเนี่ยนะครับ ถ้ามาที่นี่ยังไงยังไงก็ต้องมาที่กรองปลาสอยู่ดีนะครับ แต่ผมแนะนำว่าที่จริงแล้วเบลเยียมเนี่ยนะครับ มาง่ายมากเลยครับ ก็คือลงสนามบินมานะครับ มาได้สองช่องทางนะครับ หรือสามช่องทางแต่ผมแนะนำสองช่องทางก็คือรถไฟนะครับ มาลงที่ Central Station นะครับ กับอีกช่องทางหนึ่งคือบัสครับ รถไฟเข้าเมืองนะครับ ก็ประมาณ เก้า ยูโรนะครับสองคนก็ สิบแปด ยูโรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจองแบบ dual นะครับ ก็จะบวกไปบวกมาเหลือ สิบห้า กว่ายูโรนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นรถบัสนะครับ รถบัสสองคน สิบห้า ยูโร เพราะ เจ็ดจุดห้า ยูโรนะครับ ผมแนะนำว่ารถบัสดีกว่า เนื่องจากว่าจะได้ชมวิวไปด้วยนะครับ ระหว่างทางที่เรามาถึงนะครับ อันนี้คือสถาปัตยกรรมที่อยู่รายรอบคลองปาสนะครับ ทุกท่านลองดูสิครับว่ามันไม่ใช่เป็นตึกธรรมดานะครับ จะมีการประดับประดานะครับ เทวดาต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งถ้าในมาในฤดูบางฤดูนะครับ เช่นฤดูหนาวเนี่ยนะครับ มันมืดไวใช่ไหมครับ เขาก็จะมีการยิงแสงสีเสียงไปที่บนผนังของตึกเหล่านี้ด้วยครับ เป็น Light and Sound แต่ช่วงนี้ฤดูร้อนนะครับ มืดช้าหน่อย คนก็จะคึกคักหน่อยครับนะครับว่ามุมต่างๆเนี่ยเหมาะกับการถ่ายรูปทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่ามันมีสถาปัตยกรรมที่เป็นเฉพาะของเบลเยียมเลยครับ ดูจากด้านบนของตึกจะเห็นว่าเป็นตึกมีเป็นเหลี่ยมๆของหลังคาด้านบนเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น unique ของเบลเยียมเลยครับ ในส่วนของบรัสเซลนะครับ ถ้าได้ยินคนคุยกันเขาจะคุยกันเป็นภาษาฝรั่งเศสซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าในประเทศเบลเยียมเนี่ยครับ ครึ่งหนึ่งของประเทศเบลเยียมทางด้านบนเขาพูดภาษาภาษาดัตช์นะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาดัตช์ที่เรียกว่าเฟลมิชนะครับ ส่วนครึ่งล่างของประเทศจะพูดภาษาฝรั่งเศสครับผม ก็มีอีเวนต์กันฮะ ก็จะมีอาหารมาขาย เหมือนบ้านเราก็จะเปิดร้าน อาหารต่างๆนะครับ มีเบียร์ มีอาหารต่างๆลมแรงมากเลยครับ สมกับความเป็นเบลเยียมเลยครับ เพราะว่าเป็นเมืองแห่งลมเลยครับ ผมกำลังพาทุกท่านเนี่ยครับ เดินซอกแซกเข้าไปในกลางเมืองบรัสเซลนะครับ เซ็นทรัลของบรัสเซลเพื่อที่จะมาชม สัญลักษณ์คู่เมืองของบรัสเซลอีกอันหนึ่ง ซึ่งทุกคนคงเข้าใจว่าเป็นสัญลักษณ์ของเด็กฉี่เด็กผู้ชายฉี่นะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่รู้นะว่ามันมี เด็กผู้หญิงฉี่ด้วยนะครับ เด็กผู้ชายฉี่เรียกว่า Manneken Pis นะครับ แต่ว่าเด็กผู้หญิงปัสสาวะนะครับ เรียกว่า Jeanneke Pis นะครับ อยู่ในซอยเล็กๆ อีกมุมหนึ่งของเมืองเหมือนกันครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ เรากำลังเข้าซอยไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในซอยต่างๆ ก็จะมีร้านรวงนะครับ เห็นว่าเขาก็จะมีการกิน ดื่มเบียร์กันแบบหลายๆรสชาติครับ เพราะว่าประเทศเบลเยียมเนี่ยเป็นเมืองแห่งเบียร์นะครับ ก็จะมีเบียร์แต่ละตำบลจะมีเบียร์ เฉพาะของเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะทานให้หมดภายในวันสองวันเนี่ย ก็ต้องเอาหลายๆรสชาติมาทานด้วยกันไปเลยครับ เนี่ยครับถึงแล้วครับ Jeanneke Pis นะครับ ซึ่งก็เขากำลังยืนดูกันอยู่เห็นไหมฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ เด็กผู้หญิงปัสสาวะครับ นี่ฮะ นั่งฉี่อยู่เลยนะ เราขอส่องดูเขาบ้างนะครับ ชัดไหมเอ่ยอ่าชัดเลยนะครับ เป็นของที่ใครๆมาก็ต้องมาดูครับ เล็กนิดเดียวนะครับ อยู่ในซอยนะครับ ครับคำอธิบายของ Jeanneke Pis นะครับ ก็คือเป็น เป็น cheerful pensive cheeky นะครับ I'm the most อะไรเนี่ย mischievous little girl in Brussels นะครับ เนี่ยครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ที่จะมาเบลเยียมแล้วถ้าไม่ได้กินวาฟเฟิลของเบลเยียมเนี่ยนะครับ ก็พลาดแล้วนะครับ วาฟเฟิลของเบลเยียมเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดเลยนะครับ ก็ราคาประมาณแต่ก่อนก็สามยูโรเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสี่ถึงห้ายูโร น่ากินมากเลยครับ ตอนเดินไปไหนมาไหนแล้วเนี่ยครับเนี่ยเพิ่งจะเจอคนแรกใส่หน้ากาก แต่ว่าเป็นคนเอเชียครับ บรัสเซลนี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของยุโรปนะครับ เพราะว่าเป็นที่ตั้งของไอ อี ยู นะครับ สหภาพยุโรป สำนักงานอยู่ที่นี่นะครับ โอ้ มาดูเขาทำ กองทรายกันครับ คนที่นี่จะมีความหลากหลายมากนะครับ เพราะว่าทางเหนือพูดภาษาดัตช์ทางใต้พูดภาษาฝรั่งเศส เวลาเขาคุยกันเองหรือ conference กันบางทีก็พูดภาษาอังกฤษกันนะครับ เขาเลยมีความยอมรับความแตกต่างแตกต่างทางวัฒนธรรมมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นศูนย์กลางของของยุโรปได้นะครับ เนื่องจากเขาเป็นประเทศเล็กๆ แต่เขามีความ เปิดใจกว้างแล้วก็รับทุกๆวัฒนธรรมครับ ดูเขาต่อคิวซื้ออะไรกันครับ เขากำลังต่อคิวกันเพื่อที่จะซื้อเข้าไปในร้านขนมครับ ร้านนี้ครับ ร้านนี้ดังมากๆเลยครับ เอาละครับ ต้องไปทำพิธีกรรมนิดนึงครับบอกว่าต้องไปรูปนะครับ รูปปั้นเนี้ยนะครับ แล้วเราก็จะได้มาเบลเยียมนี้อีกครับ หนึ่งในความเป็นเบลเยียมนะครับ ก็คือเป็นเมืองของม้า ซึ่งเป็นม้าที่ตัวใหญ่มากครับ เป็นม้าที่ใช้ ไว้ลาก พวกรถรถม้านะครับ ซึ่งจะเป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่เป็นพิเศษนะครับ หนึ่งนะครับที่เราชอบความเป็นยุโรปก็คือว่าเป็นเมืองที่เหมาะกับการขี่จักรยานมากเลยครับ เนื่องจากว่าทุกคนให้เกียรติความเป็นจักรยาน ทุกคนเคยขี่จักรยานนะครับ เลยรู้ว่าจักรยานเป็นพาหนะอย่างหนึ่งที่ไปได้ทุกที่เลยครับ สะดวกกว่ารถยนต์อีกนะครับ พื้นที่ด้านข้างถนนเนี่ยนะครับ จะเป็นที่ที่สามารถให้วีลแชร์ accessible ได้ ล้อลากแต่ไปได้นะครับ เป็นเมืองที่เหมาะกับการที่ผู้สูงอายุเนี่ยมาอาศัยอยู่ใช้รถเข็นได้ครับ ถ้าพูดถึงเบลเยียมนะครับ หลายๆคนก็จะนึกถึงช็อกโกแลตเบลเยียม เบียร์เบลเยียมนะครับ แต่จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการ์ตูนตินตินครับ การ์ตูนตินตินเนี่ยเริ่มจากประเทศเบลเยียมนะครับชมเมืองนะครับ สังเกตตามตึกรามบ้านช่องต่างๆนะครับ จะมีบางโซนนะครับ ก็จะมีการตกแต่งเป็นการ์ตูนตินตินประจนภัยนะครับ ทั่วเมืองเลยครับ นะครับ สัญลักษณ์ตินตินการ์ตูนตินตินตามผนังบ้าน เรือนของ เมืองบรัสเซลส์ครับ ถ้าดูตามของ souvenir ที่เขาขายนะครับ หนึ่งใน souvenir ของเขานะครับมี Atomium นะครับ แล้วก็มี Manneken Pis เดี๋ยวเราไปดู Manneken Pis กันครับ ถึงแล้วครับ Manneken Pis อยู่นี่เองนะครับ คนก็จะเยอะๆนะครับ มันจะไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ Manneken Pis เนี่ยทำจากทองแดงนะครับ แล้วก็ตัวไม่กี่เซนติเมตรเองนะครับ จะเป็นเด็กผู้ชายฉี่คำว่า Manneken Pis เป็นภาษาดัตช์นะครับ แปลว่าเด็กผู้ชายฉี่นะครับ ซึ่งก็ในอดีตเนี่ยเขามีประวัติว่า ในอดีตเนี่ยมีการวางลูกระเบิดนะครับ ในช่วงสงครามนะครับ แล้วก็เด็กคนนี้เนี่ยนะครับ เขาก็ไปเห็นว่ามีการจุดชนวนระเบิดอยู่ เขาก็เลยไปยืนฉี่ครับ ให้ระเบิดเนี่ยมันด้านไปนะครับ เขาก็เลยมีการ ทำรูปปั้นเป็นที่ระลึกแห่งความกล้าหาญของ Manneken Pis เด็กผู้ชายคนนั้นนะครับ Manneken แปลว่าผู้ชายฉี่ เด็กผู้ชายฉี่ครับ สัญลักษณ์ของเบลเยียมนะครับ ชัดๆเข้าไปเลยนะครับ เด็กชายฉี่ครับ นี่อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นมุมแห่ง สัญลักษณ์ ประเทศเบลเยียม สัญลักษณ์ของบรัสเซล เมืองหลวงของประเทศเบลเยียมครับ Manneken Pis อนุญาตเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ที่ลานอนุสาวรีย์ Manneken Pis นะครับ ตอนนี้ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขสนุกสนานหลังบรรยากาศโควิดนะครับ น่ากินมากๆเลยครับ โอ้จะกินไหนดีนะ เลือกไม่ถูกเลยเนาะใช่ไหมครับ น้องจะกินอะไรนะ บรรยากาศสดชื่นนะครับ เหมือนเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองมีดนตรีทั่วเมืองเลยครับ เป็นการต้อนรับและเปิดเมืองใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ตัวเมืองของบรัสเซลส่วนหนึ่งมันจะเป็นเนินเขานะครับ นี่เรากำลังเดินขึ้นเนินอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมชมคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปในคลิปต่อไปไปในเมืองต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ